สวัสดีครับ วันนี้เราเข้าสู่ แอปพลิเคชันสะสมเหรียญ PHT Token นะครับ อันนี้จะเป็น Crypto Card นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Collection สำหรับสะสมมี 1 หน้ามี 9 ใบนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆฮะเราจะกดเคลมได้ก็ต่อเมื่อครบ 9 ใบผมจะ เดี๋ยวนี้ตัวนี้มี 8 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยากจะได้ การ์ดลำดับที่ 80 ถ้าเราขี้เกียจรอไม่ไหว ก็มีวิธีนะครับ ซื้อเอาเลย แล้วก็คลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับ sell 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 นะคลิกเข้าไปเลยนะ จากนั้นอ๋อเดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงข้างล่างก่อน เราจะไปตลาดซื้อขายการ์ดตรงนี้นะครับ Market เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็กด sell แล้วก็เราก็พิมพ์ค้นหานะครับ ช่องค้นหา ลมแรงมากเลยอากาศเย็นเย็นช่องค้นหามันอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างตรงข้างล่างนะ ช่องค้นหา ครับเราก็กดเข้าไปเลย 80 การ์ด 80 แล้วก็กดถูกกดถูกนะ จากนั้นก็จะโชว์ราคาทั้งหมดนะครับ มีเท่าไหร่1,700เราก็ต้องหาการ์ดราคาถูกๆเนาะ เราก็กดซื้อเลย เราต้องการ 80 นะฮะ1,799 PHT นะครับ ไม่ใช่เงินบาทนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ คราวนี้ผมก็ได้มาแล้ว คราวนี้เราก็มาเช็ค ตอนนี้ยอด เหรียญของผมนะครับ 81,260 นะครับ คราวนี้เราก็จะไปกดเคลมกันเลย เมื่อเราซื้อมาแล้วเมื่อสักครู่นะครับ 80ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เราได้การ์ดมาแล้ว10,000เอ้ย81,200นะครับดูเมื่อเรากดเคลมตรงนี้นะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ คุ้มไหม จากซื้อไปเมื่อกี้ กดเลยปุ๊บ2,000 XP อันนี้เป็นการเขาเรียกว่า ไต่ระดับ ได้ 20 การเปิด booster อะไรนี่นะฮะได้มา 7,200ฮะแสดงว่าเมื่อกี้ซื้อไปแค่เท่าไหร่1,700หรือ2,700จำไม่ได้ กำไรครับกำไรนะครับแล้วก็ได้ตรงนี้ กดออกไปเลยนี่ฮะ881เอ้ย88282นะครับ เราก็ได้ booster ตรงนี้ด้วยอ่ะ20 booster ฮะสำหรับสมาชิก VIP นะครับ20 booster แต่ถ้าสมาชิกธรรมดาก็ได้แค่10นะครับเนี่ยมันก็เปิดเราก็ได้การ์ดมาอีกฮะเนี่ยการ์ดมาเรื่อยๆฮะแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆฮะ อันนี้เราจะถอนนะครับ การถอนเนี่ย ให้เราไป balance นะฮะ เราถอนเราต้องถอนไปที่กระเป๋า Klever นะครับ ถอนไปที่กระเป๋า Klever อ๋อตอนนี้ปิดการถอนอยู่นะครับ โอเค ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดเนาะไม่เป็นไร แต่ว่าผมก็ถอนเข้ากระเป๋า Klever กระเป๋า Klever ตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นเรา เอาไปขายที่ไหน เอาไปขายที่นี่ Probit นะครับ คืออย่าถอนไปตรงๆ Probit นะ Probit มันจะขึ้น TRC 20แต่เหรียญที่ของเราเนี่ยมันต้องเอาไปแปลงเขาเรียกว่ามันเหมือนก็ต้องส่งผ่าน มีคนเคยถอนไป Probit แล้วมันไม่เข้า อันนี้ไม่รู้นะเขาอาจจะใส่เลขกระเป๋าผิดก็ได้แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมก็เอามาไว้ในนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ ไปไหนละ โอเควันนี้ฮะมีอยู่ 185,000 PHT มูลค่า 31 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ร้อนถ้าไม่ร้อนเงินก็อย่าเพิ่งรีบขายนะครับ ไม่อยากให้รีบขายเนาะ มันก็มีจับคู่อยู่นะครับ จับคู่เราค้นหาก็ได้นะ จับคู่ PHT กับ USDT เห็นไหมนะครับเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.00017 ก็มันยังได้น้อยนะ ก็อย่ารีบขายดีกว่าถ้าเราขายมันก็ได้น้อยได้แค่ 31 ดอลลาร์มีตั้งแสนกว่าเหรียญ ครับ ก็โอเคเนาะ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้จำไว้มีหนึ่งเราถอนออกจาก เกม Crypto Card แล้วก็ไปที่กระเป๋า Klever แล้วก็โอนมาที่กระเป๋า Probit พอขายเสร็จแล้วก็โอน USDT ไปที่กระเป๋า Exchange ของไทยกระเป๋าไหนก็ได้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังก็แล้วกันครับไม่อยากให้คลิปยาวครับสวัสดีครับ